โอเคก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Amazon คือมีคนนั่งอยู่ข้างๆผมตอนนี้พูดดังไม่ได้ วันนี้ เราจะ train กันเป็น shoulders นะครับ แล้วก็เล่น hamstring ด้วย แต่ว่า เอ่อวันนี้เราจะทำการเพื่อความที่เราจะเล่นไหล่ แล้วผมกลับบ้านผมไม่ได้เอาเสื้อกล้ามมาด้วย ผมก็จะทำการนำชุดสมัย ไม่ใช่นำชุดนำเสื้อสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเรียนพิเศษอยู่ สมัยเป็นเด็กอ้วนก็คือเสื้อวีนะฮะเสื้อวีเสื้อวี ผมจะทำการ modify มัน นี่ โดยใช้สิ่งนี้ กรรไกรเราจะทำการตัด ตัดตรงแขนมันออกนะฮะ ตัดแขนออก มันก็จะอารมณ์แบบว่าเหลือนิดนึง ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเสื้อกล้ามที่อยู่ตรงนี้นะ แต่มันจะปาดไหล่ไปนิดนึงอ่าโอเค งั้นเราลองกันเลยดีกว่า ตัดโดยกรรไกรนี่แหละ อ่า เรียบร้อย เราจะไม่ตัดตรงตะเข็บมันนะฮะ เราจะเหลือไว้นิดนึง ไม่รู้เห็นไหม ตะเข็บมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ได้แล้วข้างหนึ่ง โอเค อีกข้างหนึ่ง เฮ้ย ทำไมมันไม่เท่ากัน <laughs> ต้องเล็มนิดหน่อย อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เราลองไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเสื้อมาเรียบร้อย <laughs> จ้าบอ่ะ โคตรจ้าบ เฮ้ยแค่ ดูในกระจกโคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายอ่ะ เอาไว้ใส่เล่นไหลนะใส่เล่นไหลเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงฟิตเนสเป็นเรียบร้อย คุณมัสแมนยิมที่เดิมของเรานะฮะ ตอนนี้ผม warm แล้วก็เล่นไปแล้วประมาณหนึ่งเซตนะฮะ สภาพก็โอเค พอลองตัดตัดแขนเสื้อออกอะ โคตรเย็น <laughs> เรื่องพอดีว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะ อยู่อยู่สารคามครับ ทั้งประเทศไทยเนี่ยร้อนหมดนะฮะ แต่พอตัดตัดแขนเสื้อออกอะโคตรเย็นเลย เวลาเดินเดินที่ที่กลางแจ้งอะไม่ไม่ร้อนเหมือนตอนมีแขนเสื้อนะฮะ โอเคท่าแรกของเรา upright row นะครับ เราจะ superset กับ ดัมเบล upright row นะ โอ้ โอ้ เห็นว่าช่วงท้ายๆนะฮะช่วงท้ายๆของสองท่าแรกเลย ก็คือ upright row superset กับ dumbbell upright row rep ท้ายๆเนี่ย ผมจะ ฟอร์มคือไปแล้ว เพราะว่าหนึ่ง อยากจะ train ให้มัน fail นะฮะ แล้วก็สองไม่มี buddy นะครับซ้อมคนเดียว ถ้าปกติมี buddy เนี่ยก็จะ ฟอร์มดีกว่านี้ เพราะว่าจะมีคนช่วยส่งแรงให้ แต่ว่า ไม่มีเล่นคนเดียว ก็เลยต้อง ทำการ cheat ซะหน่อย ใช้โมเมนตัมแล้วก็ทุกส่วนที่ในร่างกายที่มีช่วยนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่ได้สัก สองสามปีเราก็จะรู้มุม โอกาสบาดเจ็บก็จะน้อย แต่ถ้าเป็นมือใหม่ อยากจะ cheat เลยก็ไม่ควร เพราะว่าเสี่ยงบาดเจ็บเหมือนกันนะ ก็ ต้องเล่นไประยะหนึ่งมันจะมีความชำนาญแล้วรู้ว่ามุมไหนเราสามารถเหวี่ยงได้ มุมไหนเราเหวี่ยงไม่ได้ มันจะรู้เอง Heavy seated dumbbell side lateral ชี้ขดยาว เราจะทำการเล่นกับ superset กับ แบบยืน นะครับ จะรอสักที จะแพ้ไม่กลัวไม่มีต่อ Fuck. Drop. Uh, uh, no form. สองท่าแรก ไหล ปั๊ม ต่อไป ไหล่หน้า เรารู้กันดี ว่านี่คือ combo ที่ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลย ท่าสั่นนรก สารเลวเลวทรามที่สุดในวงการการเล่นไหล่ เป็นท่าที่แย่ที่สุดละก็คือ plate load front raise superset กับ front raise ที่เป็นดัมเบล แต่คราวนี้ผมจะลองเอาน้ำหนักเป็นยี่สิบนะเป็นแผ่นยี่สิบ เพราะว่าผมเล่นแผ่นสิบห้ามานานแล้วแต่ว่าไหล่ก็ยังพัฒนานะแต่ว่าจะลองเล่นยี่สิบดูอ่า เอา จัดไป โอ้โห โอ้โห ยังไม่เสร็จ เดี๋ยว อือ โอ้ โมเมนตัมนะ โอ้ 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 โอเค นั่นคือหนึ่งเซต เหลือสาม โอเค เริ่มกันต่อ โอ้โห ก้าวให้ ใช้โมเมนตัมช่วย สมมติเซตต่อ โอ้ โอ้ buddy ก็ไม่มี โอ้ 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 เพื่อนๆคงจะเห็นนะฮะว่าฟอร์มผมมันดูค่อนข้างแย่ ใช้คำว่าค่อนข้างแย่นะฮะแล้วก็ สภาพดูไม่ได้นะแต่อย่างที่บอกต้นคลิปก็คือ หนึ่งไม่มี buddy ช่วยสอง อยากจะดันให้สู่ failure นะฮะ เราก็จำเป็นที่จะต้อง ตัวคนเดียวอ่ะเออมีอะไรก็ต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือว่าหลังล่างอะไรแล้วก็ต้องใช้ให้หมดนะเออ ส่วนผมตอนนี้ถือกล้องแทบไม่ไหวอ่ะกล้องอยู่กล้องอยู่ด้านล่างอ่ะผมยกขึ้นไม่ได้ เพราะว่าไหล่ไหล่โคตรปวดนะฮะโอเค เหลือเยอะนะฮะเหลือเยอะเหลือไหล่หลัง โอเค โอ้ตะคิวตะคิวต่อมามันจะเล่นเป็น ผมไม่ใช่เราไม่ใช่เราไว้ต่อมาผมจะเล่นเป็น reverse fly dumbbell reverse fly ไหล่หลังนะฮะจะ superset กับ เอ่อ leg curl เป็น seated leg curl นะโอเค จะได้ประหยัดเวลา โอ้ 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 หนาวสั่นเลยทีเดียวเชียว โอ้ ไม่ไหว โอ้ ตอนนี้คือ <coughs> คอแห้ง ตอนนี้คือไหลลอยไปเรียบร้อยนะฮะ เหลือท่าเดียวไหลจะท่าเดียวคือ face pull นะ face pull เล่นแบบ super heavy นะฮะ โคตรหนักโคตรอันตราย นะครับ นั่งพื้นนะนั่งพื้น face pull นั่งพื้นแล้วก็ดึงหนักๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะ superset กับ stiff leg deadlift โอเค let's go Stiff leg เน้นให้แฮมยืดแล้วก็ บีบก้นแรงๆนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค เล่นไหล่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ แล้วก็ขาจบไป สองท่า leg curl กับ stiff leg โคตรเหนื่อย ต่อไปเหลือหนึ่งอย่างก็คือน่องที่ต้องเล่นนะฮะ โอเค ตอนนี้คือไหล่ ไหล่ปั๊มจัด เช็คสภาพไหล่ดูนะ เป็นไม่รู้ โคตรเหนื่อย วันนี้เรามาในลุคของ เสื้อยืด ที่เรา modify เองคือการตัดไหล่ ตามด้วยกางเกงคาโก้ขาสั้น สมัยเรียนพิเศษเด็กอ้วน ตอนนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับ shoulder workout and ham focus ซึ่งเล่นไปประมาณ สอง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ เล่นน่องด้วย เล่น ก้นด้วย โอเคน่องไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่า ก็ท่า basic อะ เอ่อ standing calf raise นะครับ ท่า basic เลย ก็ กลับบ้าน หาอะไรกินแน่นอนก็เป็นไก่กับข้าวนะฮะ แต่ไม่มีบรอกโคลีนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยพลาดคลิปใหม่จาก Channel Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดี see you and goodbye นี่เพิ่งไปตัดผมใหม่มากับโอเว่นอีกแล้วนะอืมให้เขาเข้าเข้าทรงให้ มันก็จะดูไม่เป็น afro มาก สุดยอด ไปละ